สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถตู้โฟล์กนะครับกับตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับพร้อมฟังก์ชันการใช้งานในส่วนของกล้องรอบคันแบบทัชสกรีนหน้าจอบอกได้เลยว่าภาพเนี่ยคมชัดสุดๆ
I wonder what went wrong today. Eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say. Eh?
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับจอตรงรุ่นตัวจอจะมีขนาด เก้า นิ้วนะครับในส่วนของตัวกล้องรอบคันเนี่ยเป็นแบบพาโนรามานะครับสามารถที่จะหมุนได้รอบคันแบบนี้นะครับเป็นทัชสกรีนทั้งหมดในส่วนของกล้องนะครับมีเปลี่ยนในส่วนของทะเบียนได้แบบนี้นะครับสามารถแตะตามจุดนะครับเพื่อไปดู มุมต่างๆของตัวรถได้นะครับ นี่ครับตามจุดที่อยู่รอบรถแบบนี้เลยนะครับแตะได้หมดนะครับ และทัชสกรีนรวดเร็วมากๆเลยเนี่ยฮะหมุนแบบโอ้โหตามปลายนิ้วสัมผัส เนี่ยนะครับหมุนได้แบบนี้เลยนะครับหรือดูแบบ สอง ดี ก็ได้นะครับแตะ สอง ดี ดูมุมได้นะครับเนี่ยฮะดูเต็มจอแตะกล้องซ้ายกล้องขวานะครับเพื่อดูกล้องในแบบ สอง ดี ก็ได้หรือจะปรับเป็นมุมแบบ ทรี ดี แบบนี้ก็ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นการตีไฟเลี้ยวนะครับตัวกล้องก็จะโชว์ การใช้งานในส่วนของกล้องซ้ายกล้องขวากล้องด้านข้างแบบนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นแบบ สอง ดี ได้เหมือนกันในกรณีที่เราไม่ชอบดูในส่วนของภาพที่เป็นแบบ ทรี ดี นะครับ ในส่วนของตัวจอนะครับจะเป็นระบบ Android นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify นะครับมี Play Store นะครับให้เรากดเข้าไปล็อกอินเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แบบนี้นะครับแล้วก็ มี Netflix นะครับมี เอ็ม เอ็กซ์ Player มี JOOX นะครับมี ที วีออนไลน์เข้ามาตอบโจทย์การใช้งานได้ครบถ้วนจริงๆนะครับนอกเหนือจากนั้นยังใช้งานในส่วนของแผนที่นำทางเป็น Google Map แบบนี้นะครับเราย่อหน้าต่างลงมานะครับสามารถที่จะไปเปิดในส่วนของ แอปพลิเคชัน YouTube นะครับควบคู่กันไปแบบนี้ก็ได้นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ ลูกเล่น ออปชันฟังก์ชันมาเต็มนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยได้ปกตินะครับ นี่ฮะถ้าเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับตัวกล้องก็ตัดมิวมอง bird eye view แล้วก็ถอยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ work เลยนะครับ นี่ครับ เรียกว่าเล่นได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับนำทางไปด้วยดูหนังฟังเพลงครบเลยนะครับกับตัวจอตรงรุ่นระบบ Android พร้อมกล้องรอบคันในรถโฟล์คคันนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากติดตั้งระบบเจ๋งๆแบบนี้ในรถของคุณติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แป สาม สี่ ห้า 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 หรือว่าพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio เน้นเลยนะครับ ต้องมี at sign นำหน้าแล้วก็ตามด้วย Mirage Audio นะครับ ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube นะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ การใช้งานเด็ดๆ รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถของคุณวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ